สวัสดีครับจากเหตุการณ์พม่าปะทะกับกะเหรี่ยงบริเวณชายแดนไทยแล้วก็มีข่าวว่าทหารกะเหรี่ยงกองพลที่หกกับที่เจ็ดนี้ได้ยอมแล้วเรื่องนี้หลายคนให้ความสนใจนะครับซึ่งก่อนที่เราจะเข้าใจเหตุการณ์เนี่ยเราควรรู้ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาอยู่กันอย่างไรมันสำคัญเพราะว่ามันจะทำให้เราเข้าใจเหตุการณ์นี้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าหลายคนไม่ทราบเรื่องราวในพม่านี่มากนักพอเกิดเหตุการณ์ก็เอาใจช่วยชาติพันธุ์นี้ให้รบประกาศอิสรภาพประกาศเอกราชหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับโดยที่ไม่รู้หรือว่าไม่ได้นึกถึงกลไกความซับซ้อนภายในรัฐของกลุ่มชาติพันธุ์เองที่สำคัญเนี่ยไม่รู้ความต้องการของกลุ่มชาติพันธุ์แต่ละกลุ่มนะครับ เรื่องในพม่าแอดมินหาข้อมูลมาเยอะแล้วนะครับมาทุกกลุ่มนี่แหละครับทำคลิปแยกแต่ละกองกำลังนี้ไปแล้วแล้วก็ประเมินวิเคราะห์ความต้องการแล้วก็แนวทางในการต่อสู้กับทหารพม่าหรือว่าแนวทางในการวางตัวของแต่ละกลุ่มก็วิเคราะห์มาจากเรื่องราวพื้นฐานของชาติพันธุ์นั้นๆนะครับรัฐฉานใต้ อาร์ ซี เอส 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 เอ ไตแดง เอส เอ็น เอ ปะโอ พี เอ็น แอล โอ รัฐชิน ซี เอ็น เอ รัฐยะไข่ มอญ ลาหูอันนี้รวมทั้งวาแล้วก็เมืองลาด้วยนะครับนี่คือกลุ่มที่แอดมินวิเคราะห์ว่าไม่รบกับพม่าตัดออกตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วนะครับโดยเฉพาะรัฐฉานใต้ อาร์ ซี เอส เอส ที่คนไทยหลายคนให้ความสนใจแอดมินทำคลิปของ อาร์ ซี เอส เอส นี่มาเยอะพอสมควรแล้วนะครับอธิบายที่มาที่ไปเรื่องราวแล้วก็วิเคราะห์ว่าไทยใหญ่เนี่ยไม่รบกับพม่าอันนี้ก็มีคนไม่พอใจแล้วครับแล้วก็มั่นใจใน อาร์ ซี เอส เอส และตอนนี้ก็คงรู้แล้วว่าปัจจัยหรือว่าเหตุผลที่แอดมินวิเคราะห์ไปเนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับแล้วก็หวังว่าคนที่เชียร์ อาร์ ซี เอส เอส คงมองด้วยเหตุและก็ผลนี้มากขึ้นเอาจริงตอนนี้เรื่องราวของรัฐฉานเหนือกับรัฐฉานใต้ก็ไม่ได้ออกมามากแล้วนะครับส่วนในรัฐกะเหรี่ยงเองต้องแยกเป็นสองส่วนนะครับในรัฐกะเหรี่ยงแล้วก็รัฐกะยารัฐกะยาก็คือกะเหรี่ยงแดงที่แยกไปจากรัฐกะเหรี่ยงการต่อสู้ในรัฐกะยามีความเกี่ยวพันกันกับรัฐกะเหรี่ยงนะครับเพราะว่าเส้นทางส่งกำลังของพม่าจะมาสู่รัฐกะเหรี่ยงได้ก็ต้องข้ามรัฐกะยามาก่อนในเขตของกองพลที่ห้าติดกับชายแดนไทยตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนแรกที่กะเหรี่ยงเปิดกับพม่าโดยกองพลที่ห้าอันนี้เป็นการตัดสินใจเองไม่ใช่มติของ เค เอ็น ยู นี่อยู่แล้วนะครับ เค เอ็น ยู ไม่คาดคิดมาก่อนมันก็ฉุกละหกกองพลแต่ละกองพลของกะเหรี่ยงค่อนข้างเป็นอิสระต่อกันรวมกันแบบหลวมๆไม่ใช่กองทัพในรูปแบบของประเทศนะครับจะเป็นเขตอิทธิพลของใครของมันเก็บรายได้ในเขตรับผิดชอบเองและในแต่ละกองพลก็จะมีกลุ่มย่อยอันนี้นับเฉพาะเจ็ดกองพลของกะเหรี่ยงนะครับ นอกจากนั้นในรัฐกะเหรี่ยงเองก็จะมีเขตของ ดี เค บี เอ หรือว่ากะเหรี่ยงพุทธ และกะเหรี่ยงพุทธก็แยกออกมาเป็นกลุ่มอีก บางกลุ่มนี้ไปทำงานเป็น บี จี เอฟ ให้กับกองทัพพม่านะครับ และในเขตเมียวดีก็จะอัดแน่นไปด้วยหลายกลุ่ม เพราะว่าเป็นเขตเศรษฐกิจใครก็ต้องการพื้นที่ ดี เค บี เอ ก็ใช่ บี จี เอฟ ก็ใช่ กองพลที่เจ็ดนี่ก็ใช่นะครับ และกองพลที่เจ็ดก็มีกลุ่มแยกตัวมาเป็น เค เอ็น แอล เอ พี ซี ไปเจรจากับพม่าอีก เค เอ็น ดี โอ ก็อยู่ที่เมียวดีนี่แหละครับ ปกติแล้วพม่ากับกะเหรี่ยงปกครองด้วยกันนี่อยู่แล้วนะครับ อยู่ปนกันกำลังของกะเหรี่ยงมีความสนิทสนมกัน ก็จะมีกองพลที่ห้าที่อยู่ไกลหน่อย แต่ว่าในเขตของกองพลที่ห้าก็มีฐานพม่านี่ปนอยู่มากมายนะครับ อันนี้พูดให้เข้าใจพื้นฐาน มันไม่ใช่ว่าพม่าอยู่ต่างหาก แล้วก็กะเหรี่ยงนี่อยู่ต่างหากนะครับ ยิ่งช่วงหลังมาพม่าเข้ามาทำธุรกิจในเขตกะเหรี่ยงนี่มากขึ้น ความสัมพันธ์พม่ากับกะเหรี่ยงบางกลุ่มสนิทกันกว่าเดิมนะครับ การปะทะกันระหว่างกะเหรี่ยงกับพม่าในตอนนี้เป็นเขตรอบนอก แล้วก็จุดประสงค์ของพม่าก็คือกลุ่ม พี ดี เอฟ ไม่ใช่กำลังของกะเหรี่ยงนี้โดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นการที่มีข่าวว่ากองพลที่หกแล้วก็ที่เจ็ดของกะเหรี่ยงยอมเจรจา อันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจ โดยเฉพาะกองพลที่เจ็ดนะครับ ที่มี เค เอ็น แอล เอ พี ซี อยู่ ซึ่ง เค เอ็น แอล เอ พี ซี เนี่ยเป็นกลุ่มที่เจรจากับพม่านี่อยู่แล้วนะครับ การปะทะมีอย่างต่อเนื่องตามรายงานข่าวก็บอกว่าพม่าเนี่ยปะทะกับ เค เอ็น ยู อันนี้พูดในภาพรวมนะครับ อาจจะคิดว่ากะเหรี่ยงทั้งหมดก็คือ เค เอ็น ยู ซึ่งความจริงก็ไม่แน่ชัดนะครับว่าพม่าเนี่ยปะทะอยู่กับใครในตอนนี้ เพราะว่าเขตเมียวดีมีหลายกลุ่ม นอกจาก เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ แล้วนะครับ ก็ยังมี ดี เค บี เอ บางกลุ่มที่ไม่เข้ากับพม่า แล้วก็รอชำระแค้นกันอยู่นะครับ มี พี ดี เอฟ ด้วยที่พม่านี่เข้าปราบปราม มี เค เอ็น ดี โอ ที่ปีนเกลียวกับ เค เอ็น ยู อีกนะครับ เอาจริงก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยพม่ารบอยู่กับใครนะครับ แต่ว่าในส่วนของ เค เอ็น ยู จริงๆ มีแนวทางเจรจากับพม่านะครับ แล้วก็พื้นที่การปะทะมันเป็นเขตของ ดี เค บี เอ ไม่ใช่ของ เค เอ็น ยู นี่โดยตรง เพราะฉะนั้นการที่มีข่าวว่ากองพลที่หก แล้วก็ที่เจ็ดของ เค เอ็น ยู ยอมเจรจา อันนี้มันก็มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับ ส่วนจะมีกองกำลังของ เค เอ็น ยู มาปะทะกับพม่าบ้าง อันนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ว่าในเนื้อในพม่ายึดฐาน เค เอ็น ยู อันนี้มันก็ไม่แน่ชัด เพราะว่ามันเป็นแนวหน้าเป็นเขตของ ดี เค บี เอ ไม่ใช่ฐานใหญ่ของ เค เอ็น ยู กองพลที่หก แล้วก็ที่เจ็ดนะครับ มันเป็นฐานเล็กในเมืองเลเคกอ ที่ พี ดี เอฟ นี่เข้าไปอยู่เท่านั้น อันนี้เราก็ต้องติดตามข่าวนะครับว่าพม่าเนี่ยจะบุกกองพลที่ห้าไหม ซึ่งก็เป็นสายแข็งแล้วครับ นั่นก็คือการปะทะแบบจริงๆ ระหว่างพม่ากับกะเหรี่ยง ส่วนการที่พม่าเข้าออกกองพลที่หก แล้วก็ที่เจ็ดของ เค เอ็น ยู อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดามากนะครับ และการที่กองพลที่หก แล้วก็ที่เจ็ดเนี่ยจะยอมเจรจากับพม่า อันนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเช่นกันนั่นแหละครับ